สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปยังไม่เคยเลยนะคะ พระองค์ท่านเสด็จมาสี่ครั้งแล้วนะประธานนะคะ ได้ ทักทายได้พบปะ
เกตติดต่อกัน ผมเป็นมหามงคลเลย
ดูแล้วประทับแรม ทรงแปรพระราชฐานประทับแรมท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เลิศฤทธิ์ตรงมั่น
เป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญพระ
องคมนตรีกระผมนายสุริยันกาญจนศิลป์หากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรรทุกบำรุงสุขแก่ราษฎรตลอดมาทุกจังหวัดตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดตำรวจ
จังหวัดกาญจนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทรัพย์สิน และนางสาววนิดาสมานทรัพย์
สุปีวุฒิสงฆ์ผู้แทนสำนักอัยการสูงสุดรองศาสตราจารย์นายแพทย์พันธ์ทุนราชทานแถวหน้านะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับทรงเมตตาและมีความห่วงใยให้กับประสบนิกรชาวไทยพระราชินีนาถ ที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพระองค์ท่านก็จะให้พระองค์นะครับวงศานุวงศ์เสด็จ พระ
ที่หน้าเทศบาลตำบลหนองขาไก่ค่ะ
ว่าความช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวเนี่ยก็เป็นเรื่องของการพิจารณา บุคคล ที่
มอบกับพี่น้องราษฎรเราวันนี้เขาก็